ในห้วงเดือนมีนาคมที่จะฮอดนี้นะคะ ทางรัฐบาลก็จะมีการนะคะเดินหน้าเรื่องของนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะคะ ขยายพื้นที่ไปอีก แปด จังหวัด ซึ่งในพื้นที่ของภาคอีสานนะคะก็จะมีโคราช หนองบัวลำภู อำนาจเจริญนะคะสำหรับอำนาจเจริญ ความพร้อมของจังหวัดอำนาจเจริญสิเป็นจังใดมื้อนี้เฮาจะพาคุณผู้ชมไปเช็คความพร้อมก่อนให้บริการติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลังจากที่รัฐบาลเดินหน้านโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยเปิดให้ประชาชนใช้บัตรประชาชน เข้ารับการรักษาได้ในสถานพยาบาลทุกเครือข่าย ทางภาครัฐและเอกชน ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งได้เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน สี่ จังหวัดนำร่องประกอบด้วย แพร่ เพชรบุรี ร้อยเอ็ด และนราธิวาส และกำหนดเริ่มโครงการระยะที่สองอีก แปด จังหวัด ได้แก่ นครราชสีมา นครสวรรค์ พังงา เพชรบูรณ์ สระแก้ว สิงห์บุรี หนองบัวลำพู และอำนาจเจริญ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญ ทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้แทนสภาวิชาชีพ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเยี่ยมหน่วยบริการนวัตกรรม สาม จุด คือคลินิกพยาบาลไหมแก้ว อำเภอลืออำนาจ เยาวราพรคลินิกกายภาพบำบัด และคลินิกทันตกรรมสมายพัฒน์ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ และมีการจัดประชุมสถานพยาบาลเอกชน เพื่อชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อน เพื่อยกระดับบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ภายใต้โครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ พร้อมทั้งเชิญชวน และให้บริการเปิดรับสมัครขึ้นทะเบียน หน่วยบริการนวัตกรรมสหวิชาชีพ เจ็ด สาขา เข้าร่วมโครงการกับสปสช.เพื่อให้มีหน่วยบริการที่ครอบคลุมในทุกพื้นที่ ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถเข้ารับบริการใกล้บ้านได้อย่างสะดวก ลดความแออัดในโรงพยาบาล
ครับโดยโครงการนี้ชื่อโครงการบัตรประชาชนใบเดียวไปรักษาได้ทุกที่นะครับหมายความว่า ปกติเวลาเราป่วยไข้เนี่ยเราจะไปยังโรงพยาบาลที่เราลงทะเบียนไว้นะครับแต่ว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยเราอาจจะไปไม่ทันไปไม่ถึงติดภารกิจอะไรเนี่ยนะฮะตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านชลน่านเนี่ยท่านก็มีนโยบายนี้ขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราเจ็บป่วยเนี่ยเราสามารถไปรับบริการที่ไหนก็ได้นะฮะโดยใช้บัตรประชาชนของเราเนี่ยนะครับคราวนี้หน่วยบริการในระบบเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรพสตเนี่ยยังมีจำนวนเท่าเดิมแต่ในโครงการนี้เราเชิญชวนภาคเอกชนเข้ามาร่วมให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกพยาบาลคลินิกหมอคลินิกคุณหมอฟันร้านยากายภาพบำบัดเทคนิคการแพทย์แพทย์แผนไทยเนี่ยนะฮะถ้าเจ็บป่วยแล้วเล็กๆน้อยๆต้องการจะไปเข้ารับบริการถ้าอยู่ใกล้เอกชนตรงไหนเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยโดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวโครงการนี้แม้ว่าเราจะไปยังโรงพยาบาล นะครับเราก็ยังต้องเสียค่ารถเนี่ยถ้าเกิดไปไกลหรือบางทีไปแล้วคิวนานเนี่ยบางทีเราไปเช้ากว่าจะเลิกนี่ก็เที่ยงนะก็หยุดงานไปละครึ่งวันนะครับดังนั้น ประโยชน์หนึ่งที่ประชาชนจะได้เลยคือหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายทางอ้อมเนี่ยลดลงมาหรืออาจจะไม่มีนะเมื่อกี้ถามคุณคุณป้าเนาะบ้านอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็เกิดป่วยกันตอนเช้าเลยนะฮะเช้ามืดป่วยหรือว่าตอนเย็นๆค่ำๆป่วยเนี่ยนะที่เนี้ยเป็นเอกชนเปิดให้ให้บริการมาได้เลยนะฮะดังนั้นค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าใช้จ่ายทางอ้อมเนี่ยจะไม่มีอันนี้เป็นอันแรกนะครับอันที่สองคือเมื่อบริการอยู่ใกล้บ้านเราไปรับบริการใกล้บ้านอย่างเงี้ยเราไม่ต้องรอให้เป็นเยอะละใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าหลายหลายโรคเนี่ยรอให้เป็นเยอะแล้วถึงจะไปเพราะว่าโอ้มันต้องเสียค่ารถเสียเวลาแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอให้เป็นเยอะฮะเป็นนิดเดียวมาคราวนี้พอเป็นนิดเดียวได้รับการรักษาเสียตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะไม่ต้องเป็นหนักนะดังนั้นก็จะได้ประโยชน์หลายประการทีเดียวครับคลินิกที่เอกชนเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับเป็นคลินิกที่เราเรียกว่าคลินิกนวัตกรรม เราจะเชิญเอกชนเข้ามาร่วมคือในโครงการนี้เรามีการปฏิรูปสองเรื่อง เรื่องแรกเลยจะเป็นการปฏิรูปเรื่องระบบข้อมูลนะครับแปลว่าคนไข้ไปเช้าที่นี่จะมาบ่ายที่เนี่ยที่ที่ที่สองจะรู้ละ นะที่ที่สองเวลาใส่หมายเลขบัตรประชาชนคนไข้ปุ๊บจะรู้เลยอ๋อเคยเป็นอะไรเคยรักษาอะไรโรคประจำตัวมีไหมอันนี้เป็นเรื่องแรกซึ่งเรายังไม่เคยทำได้อย่างนี้นะครับแต่โครงการนี้จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงอันที่สองก็คือว่ามีการเอาเอกชนเข้ามาร่วม แต่พื้นฐานเลยเนี่ยเราจะให้ดูแลในโรคพื้นฐานนะครับเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆถ้าเกินจากเกินศักยภาพไปเราก็มีโรงพยาบาลมากขึ้น เราทำแค่นี้เนี่ยแต่ในข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยเราจะพบว่าร้อยละแปดสิบของคนไข้ที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคที่เป็นเล็กๆน้อยๆดังนั้นถ้าเอกชนเขาดูแลโรคพื้นฐานได้ฝากครรภ์ทำแผลและฉีดยานะครับปวดหลังปวดเอวโรคง่ายๆโรคพื้นฐานเหล่านี้ก็จะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมีพื้นที่ว่างมากขึ้นในการดูแลผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนมากขึ้นครับ
จังหวัดอำนาจเจริญ มีการเตรียมความพร้อม โดยการเชื่อมข้อมูลผู้ป่วยทั่วถึงกันทุกโรงพยาบาล รวมไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีในส่วนของสถานพยาบาลภาคเอกชน ที่เข้าร่วมโครงการกับสปสช.อีกด้วย
เราเองเนี่ยมีการเชื่อมโยงข้อมูลแต่ละโรงพยาบาล ซึ่งก็จะมีทั้งรพสต นะครับทั้งโรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลประจำจังหวัด แต่ละโรงพยาบาลสามารถจะดึงข้อมูลหาข้อมูลด้วยกันได้ ในการรักษา
ทั้งนี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ได้ที่แอปหมอพร้อม หรือหน่วยบริการใกล้บ้าน โรงพยาบาลและรพสตในพื้นที่ เพื่อความสะดวกในการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ทุกแห่ง